กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับผมอุ้มไม่แคร์ Channel อีกแล้วเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราจะมากิน กุ้ง ค็อกเทลกันนะครับผมนะวันนี้เป็นเมนู ง่ายๆสบายๆนะครับผมมีที่โ o ตัสเอ็กเพรสทั่วไปนะครับละลายน้ำกินได้เลยราคาไม่แพงนะ เป็นอาหารที่สำหรับใครที่อยากกินกุ้งแบบราคาประหยัดอะไรอย่างนี้นะครับผมนะแต่ไม่รู้ว่าประหยัดหรือเปล่านะก็แบบซื้อมาก็ประมาณสัก100 กว่าบาทประมาณนี้ครับก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ ก็เอาไว้แช่เอามาละลายน้ำไม่ใช่ก็กินได้แล้วนะครับผมนะ ก็ ขอฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้ผมช่องอุ้มไม่แคร์ Channel ด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้ เราก็จะมาถ่ายในช่วงเวลาเที่ยงคืนตีหนึ่งเหมือนเดิมนะครับผมนะเพราะว่า ว่างช่วงนี้ไงเพราะว่าแบบ งานเยอะนะต้องทำงานแต่8 โมงเช้าถึง5 โมงเย็น5 โมงเย็นก็มารับจ็อบต่ออีกถึง5 ทุ่ม5 ทุ่มเสร็จก็มา stream ต่อจาก5 ทุ่มถึงตี 3อีกนะโอ้โห คนก็ถามนะเอาเวลาไหนนอน ก็เวลาที่นอนได้3 ชั่วโมงแต่วันผมนอน3 ชั่วโมงนะ คือผมทุ่มเทให้กับ พวกโซเชียลนะครับพวกยูทูบเบอร์พวกเฟซพวกอะไรพวกไลฟ์สดอะไรอย่างนี้ผมทุ่มเทมากนะครับผมนะก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับผมให้ผมด้วยนะครับผมนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผมนะใครสนใจที่จะสนับสนุนผมหรือว่าจะให้ค่าขนมหรือ donate อะไรมาก็ ทักมาได้นะครับผมหรือว่าจะ รอ donate ตอนผม live stream ก็ได้นะครับผมนะเดี๋ยวเราจะ มาเริ่มกันเลยกับกุ้งค็อกเทลนะครับผมนะ มาเดี๋ยวขออนุญาต กินน้ำก่อนนะครับผมนะ นี่นะครับ แก้วเน่าๆเหมือนเดิม แล้วขอวีผมก่อนขอวีผมก่อน มา เราจะมาเริ่มกินกุ้งค็อกเทลกันเลยนะเดี๋ยว ตามจริงมันชิ้นใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าผมเขาให้ไปละลายน้ำใช่ไหมแต่ว่าผมไปต้มแม่งดู ชิ้นแค่นี้ จากใหญ่ๆดูนิ้วผม ดู ชิ้นแม่งแบบเล็กมาก เดี๋ยวจะมาลองกินแบบไม่จิ้มกับน้ำจิ้มอะไรก่อนนะครับอันนี้เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาแถมมาให้นะลองชิมแบบไม่ได้ ชิมแบบไม่จิ้มอ่ะแบบ original ก่อนนะ มันตัวเล็กแต่ว่าเนื้อมันแน่นมากครับท่านผู้ชม เนื้อมันแน่นดี มันให้หลายตัวด้วยเดี๋ยวลองจิ้มน้ำจิ้มดิ เดี๋ยวกลัวท่านผู้ชมไม่เห็น น้ำจิ้มก็หกอีก ชีวิตวันนี้จะถ่ายคลิปแต่ละทีมีแต่เรื่องหลายราว ดูครับ ค็อกเทล ไปกัน จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเข้ากันมากเลย อร่อยอยู่ ไหนลองเอาสัก3ตัวดิ ขอคำใหญ่ๆเน้นๆ โอ้ ยอดยอด นี่นะครับ3ตัว อุ้ย หล่น เดี๋ยวเอายกขึ้นมาก่อน โว้ย กูได้ล่างอีกแล้ว นี่นะครับผม3ตัวนะครับในนี้ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมจะกินพร้อมกัน3ตัวทีเดียวนะครับ เดี๋ยวหาหางตัวนี้กัน เว้ย กินลำบากแท้ นี่นะครับ3ตัว ว้าว ไปกันครับ น้ำจิ้มเนี่ย อร่อยเลย กินทั้งเปลือกครับ อร่อยเลย แซ่บแซ่บหยุดไม่ได้หยุดกินไม่ได้เลย น้ำจิ้มเขานี่ก็อร่อยอยู่นะครับ แต่ว่าผมทำอร่อยกว่า นะครับ นะครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมนะครับอยากให้ผมนะครับ ทำคลิปอะไรนะครับทุกคนนะครับสามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับผมนะว่าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับกินอะไรหรือว่าทำอะไร vlog เล่นเกมผมทำได้หมดนะครับเพื่อท่านผู้ชมนะครับผมนะ อยากให้ผมทำอะไรนะครับคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวผมจะจัดให้นะครับทุกคนเลยนะครับผมนะ ขอเพียงให้ทุกคนนะครับกดติดตามให้ผมนะครับผมนะ ฝากไปกดติดตามนะช่อง YouTube อุ้มไม่แคร์ Channel ด้วยนะครับผมนะ คนติดตามไม่ถึง500ไม่ถึงพันสักทียังอยู่400กว่าอยู่เลย กดติดตามให้หน่อยนะอุ้มไม่แคร์ Channel ช่อง YouTube นะครับผม ทุกความมันอยู่ในช่องนั้นหมดนะครับผมแต่ว่าไม่มีใครมาดูเลยYouTube ปิดกั้นผมอ่ะท่านผู้ชมแต่ใน TikTok อะคนมาดูเยอะแต่ว่าแบบ ใน YouTube อะคนดูยังไม่ถึง100เลยอะ ผมนี่แบบเศร้าเลยอยากให้ทุกคนนะครับไปดูช่อง YouTube บ้างนะอย่าดู TikTok เยอะYouTube อุ้มไม่แคร์นะย้ำ ไป กับ ค็อกเทลกุ้งค็อกเทล น้ำจิ้มมันแซ่บมาก ตอนนี้เราจะเอาคำใหญ่ๆนะครับ เมื่อกี้ตอนนั้นเราเอา3ตัวใช่ไหมตอนนี้เราจะเอาจุ่มนี่เลย กี่ตัวเนี่ย1 2 3 1 2 3 4 5 6 6ตัวนะเราจะกิน6ตัวรวดนะครับท่านผู้ชม นี่วางลงไปเลย นี่นะครับ6ตัวรวด เว้ยย่อยย่อยย่อยนี่นะครับเห็นไหม6ตัวรวดเราจะกินทั้งหมดนี่เลยครับ พร้อมกันคำเดียว เอาแบบเน้นๆ โอ้โหแต่จับยังจะจับไม่อยู่เลย แต่กุ้งมันแบบตัวเล็กแต่ว่าเนื้อแบบเนื้อแน่นเฉยอะ นึกว่าเนื้อมันจะแบบไม่แน่นแบบกัดเข้าง่ายๆแต่เนื้อมันแน่นมาก ประเด็นคือผมจะจับขึ้นยังไงเนี่ยมันเยอะเกิน โอ้ยลำบากแท้กินแต่ละเทียนี่ไหม ลนตัวนึง ขึ้นมา สงสัยผมคงต้องจับอย่างนี้ละ ไม่มันน่าเกลียด เอาไป4ตัวก่อน ตามหลังเข้าไปอีก2ตัว พร้อมจิ้ม โคตรนั่น แน่นมากครับท่านผู้ชม ตอนนี้เราจะกินทั้งหมดเลยนะ เอาแบบคำเดียวเลย คำเดียวแบบคำเดียวจบเลย มา นี่นะผมจะใส่ไว้ตรงกลางนะแล้วเทน้ำจิ้มใส่ อันนี้คือแบบคำเดียวเลย นี่นะครับ คำเดียวจบๆ เรามีเมนูของหวานด้วยนะ นี่ เป็นขนมเปี๊ยะนะ เป็นของหวานตกท้ายเรา เดี๋ยวเราจะมากินให้ดู เดี๋ยวเอากุ้งก่อน นี่นะครับ กุ้ง จะกินแล้วนะ อันนี้กี่ตัววะเนี่ย เยอะกว่าเมื่อกี้อยู่แล้ว 1 2 3 4 5 6 7 8 โอ้โห 9 ตัวนะครับผม กินทั้งหมดนี้ 9 ตัวพร้อมกัน อืม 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 ขอสดน้ำมัน อืม อืม ไม่มีแรงเคี้ยว ก็หมดกันไปนะ <coughs> ก็หมดกันไปแล้วนะครับกับกุ้งค็อกเทลของเรานะ ไปด้านหน้าก่อน ต่อไปจะเป็นเมนู ขนมเปี๊ยะ ใครชอบบ้างขนมเปี๊ยะ ผมเป็นคนชอบขนมเปี๊ยะมากเลย เรียกก่อน เรียกก่อน เดี๋ยวขอกินน้ำก่อนนะครับแบบ ล้างของคาวในลำคอก่อน มาเดี๋ยวทำการแกะเลย นี่ครับท่านผู้ชม แถแดม ว้าว ดูดิ ชิ้นใหญ่มาก วัดกับหน้าผม โอ้โห เกือบเท่าหน้าผมแล้ว มากินกันเลย คำใหญ่เกินไป โอ้โห แป้งเน้นๆ กินแทบไม่ลง ขอกินน้ำก่อน แป้งจะติดคอกูตายแล้ว เอาใหม่เอาใหม่ นี่นะครับไส้มัน เอาในคำเล็กๆกัน ขนมเปี๊ยะก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้ใส่ชุดสีแดงปกติใส่ชุดสีดำ ไม่อะไรหรอกผ้ายังไม่ซัก อร่อย เดี๋ยวพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวท่านผู้ชมจะหิวนะครับผมนะถ้าใครนะครับดูถึง จนจบแล้วนะครับผมนะก็ฝากทุกคนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้อุ้มไม่แคร์ Channel นะครับผมนะ ไว้เจอกันใน EP ต่อไปนะครับผมอยากให้ผมทำอะไรหรือกินอะไรคอมเมนต์มา ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใน EP หน้า บ๊ายบาย